สถานประกอบการในเชียงใหม่หลายแห่งนะคะก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะขณะที่นายกสมาคมร้านอาหารและสถานบันเทิงนะคะในจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าร้านอาหารปิดตัวอย่างถาวรมากกว่า เจ็ดร้อย แห่งค่ะ สถานประกอบการและโรงแรมตัวเมืองเชียงใหม่หลายแห่งมีการปิดป้ายประกาศเซ้งเช่าหรือขายกิจการจำนวนมากจากผลกระทบโรคโควิด สิบเก้า ที่ต้องปิดตัวนานกว่า สอง เดือนทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยและรายใหญ่นะคะแบกรับภาวะไม่ไหวบางแห่งได้ประกาศปิดกิจการถาวรไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อได้จากภาวะต้นทุนที่สูงและในอนาคตสถานการณ์การแพร่ระบาดก็ยังไม่แน่นอนค่ะด้านนายธนิตชุมแสงนายกสมาคมร้านอาหารและสถานบันเทิงจังหวัดเชียงใหม่เผยว่าจังหวัดเชียงใหม่มีร้านอาหารมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน แห่งในช่วงประกาศล็อกดาวน์ก็ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะคะการผ่อนปรนในระยะที่สองที่ให้ร้านอาหารเปิดให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการและนั่งในร้านได้ต้องมีมาตรการควบคุมแต่ก็มีลูกค้าใช้บริการไม่มากค่ะยอดขายร้านอาหารส่วนใหญ่ไม่เกินร้อยละยี่สิบถึงสามสิบทำให้ขณะนี้ร้านอาหารปิดบริการอย่างถาวรหรือให้เช่าช่วงต่อไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย แห่งหรือร้อยละห้าของร้านทั้งหมดนะคะ นายธนิตมองว่าหากรัฐบาลมีการผ่อนคลายขยายเวลาเคอร์ฟิวเป็นเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาและอนุญาตให้นั่งดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้ก็น่าจะทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละห้าสิบถึงเจ็ดสิบซึ่งเป็นไปตามพฤติกรรมของผู้บริโภคที่นิยมนั่งสังสรรค์ภายในร้านค่ะ